เลยครับเชิญครับ
การเลือกตั้งใกล้เข้ามาฮะการมารับไม้เป็นหัวหน้าพรรคตรงนี้ฮะอะไรมั่นใจไหมฮะว่าจะได้เสียงสสตามเป้าที่วางไว้200ครับ
มีความมั่นใจครับเพราะว่าจากการที่เราสัมผัสกับพี่น้องประชาชนในช่วงที่ผ่านมานะครับ ผมรู้สึกได้นะครับว่าพี่น้องประชาชนที่ให้การต้อนรับพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังคงมีอยู่จำนวนมาก นะครับแล้วพรรคเราเองเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ต้องมาพิจารณาตัวเองนะครับมองกลับมาที่ตัวเองเพื่อที่จะมาปรับเปลี่ยนภายในวันนี้เราถึงใช้คำว่ายกเครื่อง ยกเครื่องเนี่ยเราดูตั้งแต่เรื่องของผู้สมัครเราดูตั้งแต่เรื่องของกลไกในการสื่อสารกับประชาชนเราดูทั้งเรื่องของ แนวนโยบายนะครับซึ่งแนวนโยบายเนี่ยวันนี้เราเดินหน้าไปจำนวนมากแล้วนะครับ ผมต้องเรียนว่าด้วยกลไกทั้งหมดที่เราดำเนินการอยู่เนี่ยเรามีความเชื่อมั่นครับว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะสามารถที่จะสร้างความไว้วางใจให้กับพี่น้องประชาชนได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะสามารถที่จะผ่านการเลือกตั้งและก็กลับมาเป็นรัฐบาลเพื่อทำนโยบายที่